สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้แม่มีเมนูไก่ต้มน้ำปลาพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดมาฝากค่ะ มาค่ะมาลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ตัวนี้จะเป็นไก่พันธุ์นะคะแม่ได้มา1ตัว1กิโลนะคะเราจะต้มเป็นตัวเลยค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ใส่ตัวนี้จะเป็นคนอร์รสไก่นะคะ1ส่วนใส่ไปในหม้อก่อนเลยค่ะเราจะใส่เครื่องไปก่อนนะคะแล้วก็ซีอิ๊วขาว1ส่วนนะคะ น้ำปลานะคะน้ำปลาแท้ค่ะ1ส่วน น้ำมันหอยค่ะ1ส่วนค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ1ส่วนนะคะ ตัวนี้ซีอิ๊วดำนะคะจะเพิ่มสีสันให้กับไก่ค่ะ1ส่วนค่ะ1ช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ ใส่ลงไปก่อนเลย ตัวนี้จะเป็นเม็ดผักชีนะคะ แม่เอาไปตำให้ละเอียดนะคะใส่ไปด้วยค่ะตัวนี้เพิ่มความหอมค่ะ1ส่วนค่ะ พอเสร็จแล้ว แม่จะเอาไก่เป็นตัวเลยนะคะลงไปในหม้อเลยค่ะ นะคะใช้วิธีอย่างนี้ ไก่พันธุ์ตัวนี้จะไม่เหนียวนะคะใช้เวลาต้มประมาณ45นาทีก็สุกแล้วค่ะเดี๋ยวแม่ก็จะเติมน้ำลงไปเลยค่ะ ตามไปให้พอท่วมไก่นะคะ ก่อนที่เราจะตั้งไฟนะคะ เปิดไฟไฟแรงก่อนนะคะ ถ้าไฟแรงได้แล้วลดเป็นไฟกลางเคี่ยวตลอด45นาทีค่ะเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวแม่ใส่น้ำไป3ขวดนะคะ เพราะว่ากว่าไก่ต้มน้ำปลาเราจะ เปื่อยดีน้ำก็จะง่วนพอดีค่ะ ค่ะระหว่างรอไก่ต้มน้ำปลานะคะเดี๋ยวเรามาตำน้ำจิ้มกันเลยค่ะแต่แม่แนะนำนะคะส่วนผสมของน้ำจิ้ม มีพริกแดงจินดานะคะสีเขียวกับสีแดงรวมกันแล้วก็มีกระเทียมแกะนะคะ มะนาวสดค่ะ เกลือประมาณ1ช้อนชานะคะเป็นเกลือ น้ำตาลทรายขาวค่ะ มาเรามาโขลกกันเลยค่ะ เอาพริกกับกระเทียมลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตามลงไปด้วยเกลือ คุณผู้ชมสามารถเหยาะผงชูรสไปสักหน่อยก็ได้นะคะ แล้วก็ตำให้ละเอียดเลยค่ะคุณผู้ชม ค่ะโขลกไปเรื่อยๆค่ะ น่าจะได้แล้วนะคะ น้ำตาลทรายขาวค่ะ ให้มันออกหวานสักหน่อยนะคะ เพราะว่าไก่ต้มน้ำปลาเราจะมีความเค็ม แล้วก็บีบมะนาวตามไปด้วยค่ะ บีบเลยค่ะ ถ้าสูตรทำขายบางคนก็ใช้เป็น น้ำมะนาวสำเร็จนะคะ เป็นขวดนะคะ แม่เติมน้ำซุปลงไปหน่อยนะคะ น้ำต้มสุกก็ได้ค่ะ ให้มีน้ำ นะคะ ได้แล้วค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ชิมรสนะคะ ขาดเค็มใส่เกลือนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะน้ำจิ้มค่ะ มาค่ะคุณผู้ชม มาดูหม้อไก่ต้มเราค่ะ ผ่านไป 40 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่เปิดฝาดูเลย ไม่รู้มันต้องร้อน ไม่ใช่วิธีนี้ เปิดดูซิ
Wow.
เช็คดูนะคะ จะรู้ได้ไงว่าสุก ดูขาค่ะ ขาล่อนละ สุกแล้วนะคุณผู้ชม เดี๋ยวแม่จะ แขวนไก่แล้วก็เสิร์ฟเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ไก่ต้มน้ำปลาค่ะ เดี๋ยวจัดเสิร์ฟเลยค่ะ แม่แขวนไก่ รอให้เสร็จน้ำเดี๋ยวเรามาหั่นเสิร์ฟนะคะคุณผู้ชม มาค่ะ มาหั่นไก่กัน ไก่นี้จะนุ่มมากเลยนะคะ แม่สับเลย สับครึ่งตัวก่อน ฉีกเป็นชิ้นๆก็ยังได้เลยนะคะ เดี๋ยวน่อง นี่ น่องแยกใส่จาน โห น่ากินมากเลยค่ะ สับหัว นะคะ อย่างนี้ไม่ต้อง สับก็ได้ค่ะ ได้แล้ว น้ำ ดึงน่อง โอ้โห น่องเละเลยค่ะ ดูสิคะคุณผู้ชม โอ้กระเด็นกระดอนเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ น่ากินไหมคะ คุณผู้ชม ถึงเวลาขั้นตอนชิมไก่ต้มน้ำปลาแล้วนะคะ มาแล้วคนเดิมเวลาเดิมแนๆสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเอาชิมเลยค่ะลูก
น้องไหม สวัส่ดีค่ะ วันนี้หนูมาชิม นี่
ปีกไก่
จิ้มน้ำจิ้มสูตรเด็ดของคุณแม่
Wow.
น้ำลายไหล โอ้ my god เป็นไงบ้างคะ
อร่อยมากค่ะ
เป็นยังไงรสชาติไก่กับน้ำจิ้ม
รสชาติไก่พอดีค่ะ ไม่เค็มเกินไป
Wow.
อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ วันนี้
ค่ะ
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะฝากเมนูไก่ต้มน้ำปลานะคะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ